วันนี้ทราบข่าวว่า เลขซองละล้านมาถึงแล้วใช่ปะ
มาแล้ว เพื่อนฝากมา
มันฝากมาแล้ว
ครับ
เพราะซองละล้านงวดที่ผ่านมาก็เข้านะ
เข้าสี่รอบ
6 รอบเข้า4ก็ถือว่านะ
รอบเข้าสี่ก็สอบผ่าน
ถือว่าสอบผ่านมันเกิน 50%เนาะ
ครับมีรอบที่สามที่คนเข้า746อ่ะ647อะไรเยอะทั้งโต๊ะทั้งเต็งก็คือว่าได้รอบนั้นได้เยอะรอบที่สามได้เยอะรอบที่สี่ก็มีคนนี่ถูกเต็มเลย ก็คือว่าเข้ามาสี่รอบก็ถือว่าสอบผ่านนะหกชุดเข้าสี่
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น
สวัสดีครับ ขอนำท่านสู่ช่องรอยซับน้ำโศกเลขเด็ดน้ำโศกวันนี้แอดมาที่บ้านช่างจรวดทราบข่าวว่า เลขซองละล้านมาหอดมาถึงแล้ว ซองที่ผ่านมาเข้าไป4 รอบจาก6 รอบ วันนี้แอดเลยมาตามต่อ หากทำส้มคำอะไร FC คำอะไรคนอะไรคนละแซ่เนาะ มาหอดมาถึงบ้านช่างจรวดก็ไปพูดคุยถามข่าวถึงเลขซองละล้านเพิ่นมาหอดมาถึงแล้วต้นไหน ไปพบไปพ้อช่างจรวดได้เลยครับ สวัสดีครับช่างจรวด
ครับ
วันนี้ทราบข่าวว่า เลขซองละล้าน มาถึงแล้วใช่ปะ
เพื่อนฝากมา
มันฝากมาแล้ว
ครับ
เพราะซองละล้านงวดที่ผ่านมาก็เข้านะ
เข้าสี่รอบ
6 รอบเข้า4ก็ถือว่านะ
รอบเข้าสี่ก็สอบผ่าน
ถือว่าสอบผ่านมันเกิน 50% เนาะ
ครับมีรอบที่สามที่คนเข้า746อ่ะ647อะไรเยอะทั้งโต๊ะทั้งเต็งก็คือว่าได้รอบนั้นได้เยอะรอบที่สามได้เยอะรอบที่สี่ก็มีเข้า767มั้ง แต่ก็ได้ไม่เยอะ
เพราะว่ามันใครว่าอะไร9เป็น6 6เป็น 9นะ
6 เป็น 9
คนเลยอาจจะไม่ได้เยอะ
รอบแรกเข้า78กับ47รอบที่สองเข้าอะไรนี่ เข้า069 098 096ที่ผมคิดไว้อะ รอบที่สองเข้ารอบที่สามเข้า ที่สามเข้าหนัก4746แหละ4746 476คนนี่ถูกเต็มเลย แล้วก็รอบที่สี่ก็เข้า76ครับ ก็คือว่าเข้ามาสี่รอบก็ถือว่าสอบผ่าน หกชุดเข้าสี่ก็ผ่านสอบผ่านก็ถือว่าใช้ได้เลยแหละ ครับบวกลบคูณหารก็ถือว่าบวก ครับ
ถือว่ามันบวกอยู่เนาะ
ใช่บวกครับ
ตอนนี้ก็ได้มาแล้ว
ได้มาแล้ว
เลยมาพูดคุยกันถึงว่าได้เลข
ครับพูดกันให้เป็นแนวทางตรงนั้นเนาะผมก็ไม่รู้ว่าออกคนบางที
ครับ
FC โทรมาถามว่า ตัวไหนตัวไหนมันวานไปงานก็ถามว่าตัวไหนคือไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหนเนาะ
ครับ
คือว่าเป็นแนวทางจากเลข พันตัวมาเหลือ2ตัว2ชุดจากเลข100ตัวมาเหลือ4ชุดก็ถือว่า เริ่มขยับมาเป็นแนวทางให้มันแคบๆลง จะได้ไม่เปลืองเงิน ครับ
ดีกว่าเราไปแบบ
โอ้ยแต่ซื้อเต็มมัน
หลงทางไปเนาะมันอาจจะ
ไม่คุ้มทุนเนาะ
ไม่คุ้มทุน แต่เราเหมือนกับกระชับตัวเลขเข้ามา
กระชับเลยให้มันแคบลงเพื่อประหยัดงบประมาณ
ให้มันแคบลง
ครับ
ถือเลขที่นำมาซองละล้านที่นำมาคือให้เป็นแนวทาง
เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเดี๋ยวจะว่าเอ๊ะมีเงินล้านแล้วจะไปซื้อซองทำไม ซองละล้านมันเป็นซองประจากประเทศลาว
เ
ลองที่เขาฝากมาเฉยๆล้านกีบ
ป็นเงินประเทศลาวเนาะ
ล้านกีบก็1,600ใครที่รับชมก็จะเพิ่งดราม่าว่าเอ๊ะมีเงินล้านหนึ่งจะไปซื้อทำไมเก็บไว้ ซองละล้านก็คือ1,600เอง1,600ถ้าเราเข้าสี่รอบมันก็เกินแล้วแหละครับคือว่าได้ทุนคืน ครับแต่ว่าไม่ใช่ซื้อตัวบางทีคนน่ะชอบเลขไม่เหมือนกันถึงเป็น6ตัวไง
ถึงเป็น 6 ตัว
บางคนว่าเลขนี้ไม่ชอบก็ชอบตัวไหนซื้อตัวนั้นมันก็ประหยัดงบหรือถ้ายังไม่ชอบซื้อก็ ดูไปก่อน
ดูไว้ก่อนไม่ต้องทิ้งเก็บไว้พิจารณาเนาะ
ค่ะดูไปก่อน
คือเลขที่เราตัวเลขที่เรานำมานำให้พิจารณาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะช่างเนาะ
ครับ ครับพิจารณาดูไว้ว่าเอ๊ะมันพอจะมาไหมอะไรไหมก็ ดูอย่าเพิ่งซื้อ แต่พอท่านไม่ซื้อมันดันออก
ดูไว้ อย่าเพิ่งซื้อ อย่าเพิ่งทิ้ง เก็บไว้พิจารณาบางที ถ้าเรา อยากจะซื้อแล้วมาเห็นเลขตรงนี้โอ้ชอบเราค่อยซื้อถ้าเราไม่ชอบเราก็เก็บไว้ก่อน
ค่อยซื้อ ครับ ใช่ผิดถูกก็อย่าว่ากัน คือบอกว่าไตร่ตรองไว้ก่อนแล้วค่อยเชื่อ
ครับ
ครับคือถ้าปฏิเสธเลย ก็ไม่ได้อีกคือเหมือนแบบถ้าปฏิเสธ
มัน
เลขเลยก็จะไม่มีกลัวไม่มีโชค
เหมือนกับทิ้งโอกาสด้วยนะ
ทิ้งโอกาสถ้าเราปฏิเสธเลขเลยแต่ถ้าเราก่อนจะซื้อเราต้องใช้สติไตร่ตรองไว้ก่อนแหละ
ครับ
ตังค์อยู่ในกระเป๋าน้องทีก็ต้องคิดนิดนึงให้มันเซฟกระชับตัวเลขนิดนึง แต่ทางที่ดีได้เลขไปแล้วก็ ขอให้ท่านชอบเลขตัวไหนที่ตรงกับใจให้ซื้อตัวนั้น ถ้าท่านที่มีทุนก็อาจจะซื้อทุกตัวแต่ท่านที่ทุนน้อยก็ต้องกระชับตัวเลขให้มัน แคบลงเรื่อยๆครับถ้าซื้อแบบหวานเหวไม่ไหวหรอก ตังค์เยอะไม่แนะนำ เก็บตังค์ไว้ซื้ออะไรกินก่อนก็ได้ถ้ามันเรายังไม่พร้อมที่จะซื้อ
ถ้ายังไม่พร้อมจะซื้อไม่มีตัวที่ชอบ
ที่ชอบดูผ่านๆไปก่อนถ้ายังไม่
ดูวันผ่านไปก่อนแต่อย่าเพิ่งทิ้ง
ชอบครับ ครับแต่เอามาก็เข้าทุกรอบแหละถามว่าพลาดไหม เอามา6ชุดอ่ะ ไม่เข้า4ก็5ไม่เข้า4ก็5อยู่ไงประมาณเนี้ยจากถ้าเข้าทุกรอบ มันไม่มีเจ้ามือรับแทนแน่นอนอันนี้ได้มาแล้วก็เลยเอามา จริง ก็มี FC บางท่านที่อยากได้แหละว่ามาหรือยัง ซื้อตัวเดิมได้ไหม ถ้าท่านจะเริ่มซื้อ ก็21นี่แหละครับลองดูเท่านั้นมัน ไม่มีใครรู้ออกตัวไหนหรอกแต่ว่าคือถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปก่อนแต่ถ้าชอบตัวไหนก็ซื้อตัวนั้น
ครับ
ผิดถูกก็อย่าว่ากัน
6 รอบนี้เนาะ
ครับ
เริ่มจาก วันที่21เดือนกุมภาพันธ์เนาะ
ครับ
เป็นรอบแรกเริ่มเนาะ
รอบแรก
ครับ
นะครับ
แล้วก็ถึงรอบ ที่6คือวันที่5เดือนมีนาคม2568เนาะ
ครับ
ก็มีเลข
673
673
721
721 คือเลขสามตัวเนาะ
ถ้าใครเคยดูซองละล้านประจำก็จะเป็นเลขนี้มันมีแค่นี้แหละ นั้นก็ตัดเอาเองก็มี 39 87 แล้วก็ 4650
ครับ
มีเขาให้มาแค่นี้จริงๆครับซองที่มาก็ให้
ให้มาแค่นี้เนาะ
FC ไปแล้วเขามาเอาตอนเช้าไปแล้ว
ครับ มาถึง
พอมาถึงปุ๊บเขารู้เขาจะมาเอาไปเลยเราก็ต้องให้เขาไปอ่ะ
เพราะ
เขาช่วยค่าซองเลย
เขาช่วยค่าซอง
ช่วยซองก็ต้องให้เขาไป
ให้เขาไป
เราก็ลอกเอาไว้ให้ FC ครับตอนนั้นก็คนที่เอาไปก็เหมือนรอบก่อนที่เอาไปก็ได้สี่รอบเขาก็คืนทุนหมดแล้วแหละ
ครับ
ครับเขานั่งรถมาไกลเขาก็มารอเอาโดยเฉพาะ
เขาเป็นคน อันนี้เนาะเป็นคนจ่ายตังค์เพราะเราเป็น
จ่ายตังค่าซอง
เราเป็นคนรู้
รู้ที่มา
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 แล้วคนที่เอาซองให้เราถ้าเขาไม่รู้จักเขาก็
เขาจะไม่ให้เด็ดขาด
ไม่ให้เด็ดขาด
ไม่ให้มันอะไรเขาไม่ให้มา
คือเลขซองนั้นเอามาปุ๊บคนที่จ่ายตังค์เขาก็มารับไป
รับซองไปเลยครับเขาจะไม่ให้ซองไว้ที่ผม
แต่แล้วเขาก็เอาตัวเลขไว้ให้ฝาก
ไว้ให้
FC ที่ติดตามตามช่องของร้อยทรัพย์เนาะ
ครับ ใช่
ครับ
ครับ
ถ้าท่านชอบตัวนี้ก็นำไปพิจารณานำไป
เสี่ยงโชค
เสี่ยงโชคเนาะถ้าไม่ชอบก็อย่าเพิ่งทิ้งเก็บไว้ก่อน
ครับ
ค่อยพิจารณาทีหลังก็ได้
ครับ
ขอสรุปอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ครับ
สามตัวก็ไม่673 721
39
มีสองตัว 39 87 กับ 4650
ครับ
เริ่มรอบแรกก็ 21 กุมภาพันธ์ 2568 ถึง 5 มีนาคม 2568 ขอให้ FC นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายให้โชคให้หมานกับเลขซองละล้านเนาะ
ครับผม
สำหรับคลิปนี้แอดร้อยทรัพย์นำโชคขอบคุณช่างจรวดที่นำเลขซองละล้านฝาก FC สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
มีแค่นี้แหละแต่เข้าซอง